พาชมพ่อบ้านเพิ่นทำความสะอาดมู่ลี่เพิ่นเนาะค่ะ มันขึ้นเชื้อรา มู่ลี่ไม้ไผ่ขึ้นเชื้อราดำดำ ได้พ่อบ้านขยันค่ะ เพิ่นเอาผ้าแห้งเช็ดซะก่อน ผ้าแห้งเช็ดเชื้อราออก ตัวแรกเสร็จแล้วบ่ซั้น ตัวนั้นเสร็จแล้วบ่
ก็สิกลับไปเช็ดอีกแหละ
พ่อบ้านคนขยันค่ะ มู่ลี่เพิ่นก็สั่งมาให้เดะ เป็นมู่ลี่ไม้ไผ่มาจากทางเหนือเดะเนาะ <laughs> เสียงอือ ทั้งเมื่อยทั้งอือ ติดไปสี่ช่องค่ะ สี่บาน สี่ช่อง กันแดดอยู่ทางหน้าบ้าน ก็ตอนนี้พ่อบ้านก็เอาน้ำส้มสายชูใส่กับผ้า เพื่อที่จะเอามาเช็ด มู่ลี่ที่มันขึ้นเชื้อราค่ะ เป็นการทำความสะอาด มู่ลี่ที่มันขึ้น มู่ลี่ไม้ไผ่ที่ขึ้นเชื้อรา มันก็เป็นคือจั่งการทำความสะอาดล่ะเนาะ ตอนนี้ทำความสะอาดเป็นวันอาทิตย์ที่สี่สิงหา สิงหาคมสองห้าหกเจ็ด เบิ่งอีกว่าจักมื้อจักเดือนจักปีเนาะ ไอ้ตัวเชื้อรามันจั่งจะขึ้นมาอีก มันระยะการควบคุมเชื้อมันสิได้โดนเท่าใดจากการที่เราใช้น้ำส้มสายชู แดดแท้เดะค่ะมื้อนี้ก็เลย ส่วนหลายจะเกิดนั่นล่ะค่ะแถวแถวหม้องเพิ่นเช็ดนั่นล่ะ มันก็สิถูกไอฝนแหน่ล่ะเนาะ เอาค่ะก็พาชมเนาะค่ะ ชมไอ้พ่อบ้านเพิ่นทำความสะ ทำความสะอาดเชื้อราออกจากมู่ลี่ไม้ไผ่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งว่า การใช้น้ำส้มสายชูนะคะ มันจะสามารถควบคุมเชื้อได้โดนเท่าใดค่ะ ก็พาจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ